โอเค มองขวามองซ้าย โอเค เท้าขวาวางที่เบรกนะ ปล่อยคลัตช์เบาๆ แล้วหมุนขวาเลย หมุนครับ อ่าหน้ารถทางด้านซ้ายพ้นท้ายรถคันสีดำไหม ให้รถคล่อมกลางถนนได้ครับ เพราะมีรถจอดทางด้านซ้ายอยู่ โอเคเอาค่อยๆขึ้นกลับมาดีมาก นะครับ ปล่อยคลัตช์เบาๆ พี่ตู่เปิดไฟฉุกเฉินผมที ผมจะให้พี่ตู่ ทำการขับรถเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันตัวนี้นะ ลงไปทางซ้ายนิดนึงมองกระจกซ้ายก่อนเอาปล่อยคลัตช์ออกมา ค่อยๆปล่อยนะ ปล่อยคลัตช์ออกมา ปล่อย อ่า ค่อยๆขึ้นไปอีกทีหนึ่งไปครับ อ่า หยุดครับ ถ้าระยะการหยุดระยะสั้นๆ ช่วงกระชั้นชิดให้เหยียบคลัตช์ก่อนได้ และตามไปด้วยเบรก เพราะระยะกระชั้นชิด เพราะถ้าระยะกระชั้นชิดพี่ตู่เหยียบเบรกก่อน บางทีเหยียบคลัตช์ตามไม่ทันรถกระตุกดับ เนาะ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งครับ ว่างซ้ายขึ้น โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ตู่ขึ้นไปแล้วหยุดนะ มองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม ข้างหน้าล่ะ ไม่มีนะ โอเค เท้าซ้ายปล่อยออกมาจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆ ให้รถสั่นปานกลาง ความหมายคือปล่อยออกมาประมาณครึ่งหนึ่งอีกนิดนึง อีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค โดยประมาณนี้นะ รถมันสั่นปานกลางอย่าสั่นเยอะนะ ถ้าสั่นเยอะรถจะกระตุกดับ เท้าซ้ายนิ่ง เท้าขวาครับ ยกไปเท้าขึ้นมาให้หมดเลย ยกให้หมดเลยครับ ยกขึ้นมา ดีครับ โอเค รถจะขึ้นไปแล้วนะ ให้หยุดอีกทีนึง โอเค เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก พี่ตัวเหยียบเบรกแรงไปหน่อย ดูคนข้างหลังแทบจะร่วงลงมาข้างหลัง ไม่เป็นไร อาจน้ำหนักอาจจะ ยังไม่เนียนยังไม่เนียน โอเค เดี๋ยวขึ้นไปอีกไม่หยุด โอเค เอาปล่อยอะไรก่อนพี่ตู ปล่อยครับ โอเคไปนะ ให้รถสั่นปานกลาง เหมือนกับให้กำลังออกมาประมาณครึ่งนึง สมมติสมมติว่ารถคันนี้มีหนึ่งร้อยแรงม้านะ ตอนนี้เราใช้เกียร์หนึ่งนะ อันนี้คือสมมติเป็นตัวเลขเพื่อเห็นได้ชัดนะ เกียร์หนึ่งมีหนึ่งร้อยแรงม้า พี่ตู่ปล่อยมาประมาณครึ่งหนึ่งคือห้าสิบ ความหมายคือประมาณนั้นนะ โอเค อีกนิดนึง พอเท้าขวายกเลย เท้าซ้ายนิ่ง เท้าขวายกให้หมด ยกเลย ปุ๊บ มันจะขึ้นไปเอง เท้าซ้ายต้องนิ่งพี่ตู่ ถ้าเท้าซ้ายไม่นิ่งรถจะกระตุกดับปิดแอร์ก่อน โอเค เราเหยียบคลัตช์ไว้ เหยียบเบรกไว้ค้างด้วยเกียร์หนึ่งได้ไม่เป็นไร โอเค สตาร์ทรถเลย โอเค เอาเปิดแอร์ใหม่ เมื่อกี้ที่ดับเพราะเท้าซ้ายไม่นิ่ง โอเค ลองดูใหม่นะ โอเค ปล่อยเลยก่อน ปล่อยเท้าซ้ายออกมาอย่างช้าๆ อีก อีกนิดนึง ได้อยู่ อีกครับ อีกนิดนึง อ่า เดี๋ยวผมจะให้ขับลงเลยดีกว่าเนาะ โอเค เท้าซ้ายปล่อยมาประมาณครึ่งนึงรถสั่นแล้วเท้าขวายกให้หมด ยกหมดเลย ดึงมาให้หมด อ่า โอเค มันจะขึ้นเองแล้วนี่เห็นไหมโอเค ระวังรถคันสีขาวด้วย นี่มีเซ็นเซอร์เตือน <laughs> โอเค ปิดไฟฉุกเฉินครับ โอเค ค่อยๆนะ ก็ใช้เท้าขวาค่อยๆเหยียบเบรกหย่อนลงไปนะ